เอาแล้ว เอาแล้วไง อีก 90,000 บาทครับ เกือบแสน เอาละครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเสี่ยมังกรนะครับวันนี้เสี่ยจะมาเล่น Sweet Bonanza นั่นเองนะครับผมเป็นเกม Candy Pop ที่กำลังฮิตที่สุดในช่วงนี้ แล้ววันนี้นะฮะเสี่ยจะมาสานต่อจากคลิปที่แล้วที่เสี่ยลงไป 10,000เนี่ยได้กำไรมาถึง 60,000 เลยทีเดียวแล้วมาดูกันว่า วันนี้มีงบถึง 20,000 บาท มาดูกันว่าซื้อ free spin 10 ครั้ง 20,000 บาทเนี่ยจะได้กำไรมากกว่าครั้งที่แล้วที่ลง 10,000 หรือเปล่า หรือว่าจะเสีย หรือว่าจะขาดทุนหรือว่าจะเข้าทุนนั่นเองนะฮะ ต้องมาลุ้นกันเลยครับ ไม่ต้องรอช้าฮะเราต้องบอกว่ามาเลยนะ เราจะไม่พูดคำว่าไปเลยนะ เราต้องบอกมาเลยดีกว่าครับผม 20,000 บาท 10 ครั้ง จัดไปครับ อุ้ยของจริง เฮ้ยไม่ใช่คูณ28ด้วย คูณ34ครับ 13,940 บาทครับ โอ้โหมาแล้วฮะมาแล้วบอกแล้วไงว่าต้องพูดคำว่ามาแล้วนะครับ มาแล้วครับกล้วยมาอีกครับคูณ18ด้วย เอาหมุนมาต่อครับเชอรี่ต่อดิโอเคสวย โอเคมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้โหมาต่อเนื่อง อุ้ยคูณเยอะมากคุณผู้ชมคูณ30เอ้ย42ว่ะขออภัยครับผิดครับ 34,440 บาทครับ โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วไง เอาแล้วไง 48,980 บาทครับคุณผู้ชมครับกล้วยมาต่อครับบอกแล้วว่าต้องพูดมาแล้วนะมันจะมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับ มี spin อีก3ครั้งได้ free spin ครับคุณผู้ชม 3,000 คูณ6ได้อีก 18,000ฮะโอ้โห เป็นไงพวกเขาว่ามาแล้วไม่ได้พวกเขาไปแล้วเป็นไงล่ะครับ โอ้โหกดนี้เลยฮะ 18,000 ได้กำไรมากกว่าครั้งที่แล้วนะบวก spin ฟรีอีก5ครั้งครับคุณผู้ชม โอ้โหเอาจัดครับเกมนี้มาเลยผมบอกเลยนะ เสี่ยบอกเลยว่าเกมนี้เอาจัดจัดครับ โอ้โหอย่างต่อเนื่องครับ 2,000 แล้วฮะ โอ้โห 2,800 ฮะเอ้ยคูณ15อะไรอีก โอ้โห บอกเลยว่ามาแล้วของจริงครับ อีก 90,000 บาทครับเกือบแสน โอ้โหผมบอกเลยนะ เฮ้ย เอาว่า 20,000 บาทว่ะ 150,000 แล้วคุณผู้ชมครับ โอ้โหกำไรมหาศาลมากเสี่ยบอกตรงนี้เลย 20,000 บาทของเสี่ยกำไรมหาศาลมากครับ คูณ6มาแล้วครับเอาเงินตกมาอีกฮะ เขาให้อย่างต่อเนื่องเลยครับคุณผู้ชมครับมาอีก 5,400 ครับกดข้ามเลยโอ้โหตอนนี้เสี่ยพูดอะไรไม่ถูกแล้วทำอะไรไม่ถูกแล้วนะฮะ โอ้โห มาต่อครับ โอเค มีคูณ10ด้วยรอบนี้ โอ้โหคูณ21 31ว่ะโอ้โหอัพผิดไปหมดแล้วครับคุณผู้ชมมา7,000ฮะ โอ้โห เสียทำอะไรไม่ถูกแล้วนะฮะต้องบอกตรงนี้เลย โอ้โห แตกต่อเนื่องอ่ะ 170,000อ่ะโอ้ยกล้วยมาอีกเยอะด้วย โอ้โห15 6,000 บาท กดข้ามเลยไม่ต้องรอแล้ว เราต้องมาต่อเนื่องครับ โอ้โหคูณ25มาอีก แตกต่อดิ โอ้ยทำอะไรไม่ถูกเลยครับตอนนี้ 1,600 ฮะ เหลืออีกหนึ่งครั้งครับ โอ้โหมีแต่อีกนิดนึงไหมสัก200,000ไปไหนๆก็มาถึงนี่ละ มาขนาดนี้ละ คูณ8ว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห 179,200 บาทครับ แถมได้ free spin มาอีก5ครั้งด้วย ลง 20,000 บาท เสี่ยคิดว่าครั้งที่แล้วลง 10,000 บาท ได้กำไรมา 60,000 เสี่ยคิดว่าครั้งนี้ลง 20,000 อาจจะได้กำไรมากกว่าเดิมสัก 70,000 80,000 คุณผู้ชมครับ 170,000ครับยอดจริงครับ 170,000นี่คือทำอะไรไม่ถูกเลยมือไม้สั่นไปหมดเลยดูจับเมาส์ดิสั่นเลยเห็นไหมสั่นเลยสั่นเลยอันนี้สั่นเองนะ <laughs> บอกแล้วเสี่ยของจริงนะครับผมแล้วก็เทคนิคของจริงด้วยแถม ดวงมาอีกต่างหากครับผมได้ free spin นี่คือ free spin 5ครั้งนี่คือช่วยให้ได้เยอะเลยนะ โอ้โหสุดจริง ๆ นะครับคุณผู้ชม ต้องบอกก่อนงี้เลยนะฮะ เอาละครับและหากใครที่อยากจะเล่น Sweet Bonanza แบบเสี่ยนะครับผมและอยากรู้ว่าช่องทางการเข้าเล่นเนี่ย มันไปเข้าทางไหนวะเสี่ยอยากรู้ว่าเข้าหาไม่เจอ หรือว่าเอ้ยเทคนิคมีจริงหรือเปล่าโม้หรือเปล่าโหดวงอย่างเดียวอะดี บอกเลยนะว่าเรามีเทคนิคให้นะครับ มันไม่ได้แค่ดวงนะเสี่ยต้องบอกก่อนนะใครไม่เชื่อเนี่ย อยากรู้ว่าเทคนิคมันเป็นยังไง คลิกที่ไลน์แอดด้านล่าง แอดไปถามหรือแอดไปขอได้เลยนะครับผม ใต้ YouTube ที่เสี่ยแปะไว้จะมีลิงก์ไลน์แอดอยู่ลิงก์หนึ่งนะครับ แอดไปขอเทคนิคได้เลยหรือว่า แอดไปสอบถามวิธีการเข้าเล่น Sweet Bonanza เนี่ยว่าเข้าช่องทางไหน แอดไปสอบถามได้หรือว่าแอดไปขอเทคนิคได้เลยนะครับผมรับประกันครับเทคนิคเนี่ยของจริงนะครับ ครับแล้วสวัสดีเสี่ยก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมได้มา170,000แล้วว่าจะไปซื้อโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งหรือซื้อรถสักคันหนึ่งเลยดีกว่านะครับผม <laughs> เอาเป็นพวกรถมอเตอร์ไซค์แล้วกันรถใหญ่อาจจะต้องมีการผ่อนบ้างครับอาจจะไม่ถึง <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้เสี่ยต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ขอทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ